ห้ากว่า จะไปกินอาหารเช้าแปดโมงครึ่งจะขึ้นรถบัสต่อ นี่คือสถานีรถบัสที่เมืองโบโลญญาจะไปกินอาหารเช้า สั่งกาแฟกินกับขนมปัง เอา อ่า signor cappuccino one cappuccino and one croissant.
Croissant? Quale croissant?
Croissant, croissant. No.
Ok, non sweet.
No sweet.
Ok.
Croissant e cappuccino, ok?
Ok, facciamo lo scontrino.
ฮะ อ๋อ pay. โอเค good pay ต้องจ่ายสตางค์ก่อน งั้นไม่ได้กินโต๊ะนู่น โอเค Grazie. เบเบละไปรอครัวซองกับคาปู โบโลญญาประเทศสเปน เอ้ย โบโลญญาประเทศอิตาลี เดินลากกระเป๋าชมเมืองโบโลญญาประเทศอิตาลีก่อนจะขึ้นรถบัสไปประเทศฝรั่งเศสต่อ ตอนเช้าประมาณหกโมงเช้าอากาศสดใสผู้คนก็ยังไม่ค่อยมี เดินเที่ยวชมเมืองเก่าโบโลญญาประเทศอิตาลี อิตาลี
Sì,
โบโลญญา
sì, Bologna.
Sì โบโลญญา
Ciao.
Ciao. Bologna Italy. I go to uh, France. Go to France. France, Aix-en-Provence, Marseille. Uh, Italy here. Here is Bologna นะ Italy.
Bologna è qui.
Bologna Bologna Spaghetti Bologna.
Sono andato lì.
โอเค ciao
Ciao.
signor. โอ้เมืองเก่าเหมือนกันนะ อันนี้สมัยกรุงโรม นี่กรุงโรม โอ้ น่าจะประตูโรม อากาศเช้าๆ ที่เมืองโบโลญญา จะไปฝรั่งเศสก็เดินเที่ยวเมืองก่อน หกโมงเช้า เดี๋ยวเดินไปดูวิหารนู่น น่าจะสวยงาม โอ้นี่ก็สวย ต้นมะกอก โอ้ทางนู้นมีอะไรสักอย่างต้องไปไปดู นี่น่าจะเป็นจัตุรัสสมัยกรุงโรม นั่นก็อันเก่าๆกรุงโรม I arrived in Bologna, Italy in the morning at six o'clock and I had to wait for to take another bus to Aix-en-Provence, France. มาถึงที่เมืองโบโลญญาประเทศอิตาลีประมาณหกโมงเช้า แล้วก็ต้องรอขึ้นรถบัสเพื่อจะไปเมือง Aix-en-Provence ที่ประเทศฝรั่งเศสประมาณแปดโมงครึ่ง ก็เลยเดินเที่ยว เลยเดินเที่ยวในตัวเมืองเก่าโบโลญญา I was wandering wandering แปลว่าเดินเที่ยวเตร่ๆไปตามซอกตามซอยในเมืองเก่า And then at eight thirty I had to take a bus to France. และประมาณแปดโมงครึ่งฉันต้องได้ขึ้นรถบัสไปที่ประเทศอิตาลี ที่ใช้คำว่า had เพราะมันเป็นอดีตผ่านมาแล้ว ณ ขณะนี้ทำคลิปปัจจุบัน